บร้านราชาแบคโฮครับวันนี้เข้าใหม่1คันครับคูโบต้า KH11H ครับคันนี้ขนาด3ตันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูเนาะครับ นี้เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับเหลือเดี๋ยว พ่นกันสนิมช่วงล่างให้นะครับ นี่พามาดูก่อนนะครับคันนี้มีลาย piping ด้วยนะครับ มีลาย piping เรียบร้อยนะครับ piping สวยนะครับ เฟรมยังสีเดิมอยู่เลยนะครับ sprocket หนานะครับ ใบมีดเหล็กก็หนานะครับ นี่มีลาย piping ครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ นี่ครับเบาะใส่ให้ใหม่นะครับ ขนาด3ตันนะครับราคาเท่า1ตันนะครับเก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ สวยมาก เฟรมยังสีเดิมนะครับ roller ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับขาเหยียบลายแยกนะครับ ขาเหยียบลายแยก มีลายแยกเนี่ยครับสายนี้มา จากญี่ปุ่นเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง3สูบนะครับเครื่อง3สูบนี่ที่ล็อกมีที่ล็อกนี่ เป็นเครื่อง3สูบ3สูบกระบอกโตนะครับนี่ครับ รหัส K5 นะครับคันนี้เครื่องคูโบต้านะครับอะไรหาง่ายแน่นอน นะครับเครื่องสวยแห้งๆเดิมๆนะครับ ตามเฟือง นี่ครับแห้งๆกิ๊กๆเลยนะครับ ให้ดูช่วงล่างครับ ข้างหลังนี้โลโก้คูโบต้าแท้จากญี่ปุ่นนะฮะ ใครสนใจครับ 179,000 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกติอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย สีเดิมๆยังอยู่เลยครับสีเดิมๆยังอยู่ แห้งนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับร้านราชาแบคโฮครับคันนี้ สวยมากครับ นานๆเข้ามาทีเนาะ boom arm ใหญ่มากครับ boom arm ใหญ่มากรถขนาด3ตัน คันนี้ทนมากนะครับรุ่นนี้เนี่ยทนมาก ใช้ยาวๆไปเลยนะครับจอดในไร่ในสวนนะครับเหมาะเป็นคันแรกมากครับคันนี้ ผมรับประกันนะครับเอาไปใช้นี่ก็คือไม่ต้องดูแลเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย boom arm สวยครับไม่มีร้าวเลยคันนี้ ครับ มาจาก ญี่ปุ่นเดิมๆเลย เก็บสีนิดเดียวสวยเลยครับนะครับ เดี๋ยวพ่นกันสนิมให้ก็คือกริบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ 179,000 บาทครับมีลาย piping มาจากญี่ปุ่นแท้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเหลือแค่คันเดียวแล้วครับคูโบต้า KH 3ตันครับเหมาะเป็นคันแรกมากๆครับดูแลง่ายนะครับไม่มีน้ำมันเลย เร็วแรงดีนะครับขอบคุณครับ